ครับสวัสดีครับ วันนี้เราจะไปสัมภาษณ์ลูกค้าจริงนะครับที่เข้ามาใช้บริการอีซูซุคิงยนต์สาขาศูนย์วินทวงศ์กรุงเทพของเรานะครับตอนนี้ลูกค้าก็อยู่ที่ศูนย์อ่ะเดี๋ยวเราเชิญไปสัมภาษณ์กันเลยครับ ครับผมก็ ลูกค้าทำไมถึงไว้วางใจศูนย์อีซูซุคิงยนต์มาตลอดครับ
เพราะว่าศูนย์อีซูซุคิงยนต์สุวินทวงศ์เนี่ยเป็นศูนย์ที่ได้มาตรฐานอะไหล่ครบ
ครับ ครับ
ที่รับรองลูกค้าก็กว้างขวางสะดวกสบายครับ
อ่าแล้วพนักงานที่นี่เป็นไงครับผมบริการลูกค้า ค่อนข้างที่จะ ประทับใจดีเนาะคุณพี่
ประทับใจดีครับ
ครับก็ มีการโทรตามให้ลูกค้า
ครับ ใช่ครับ
เวลารถเข้าศูนย์ก็ติดตาม
ติดตามโทรตามตลอดครับเรื่องเช็คระยะเขาก็โทร ซ่อมเสร็จเขาก็โทรตามแล้วก็ระยะเวลาซ่อมก็ตามที่แจ้งไว้สมมุติว่า แจ้งไว้ว่าสองชั่วโมงเสร็จก็เสร็จ คือผมก็คำนวณเวลาได้ก็ มีเวลาไปทำอย่างอื่นได้ครับ
อืม
ไม่เสียเวลาตรงนี้
ครับที่พักที่นี่ก็สะดวกสบาย
ใช่ครับสะดวกสบายครับ
ใช่ไหมครับ ครับกว้างขวางมีเครื่องดื่มบริการให้ลูกค้า
ใช่มีบริการทุกอย่างครับ
ครับผมก็เรื่องงานซ่อมของช่างอย่างเงี้ยครับผมประทับใจไหมเอ่ย
ประทับใจครับเพราะว่า ช่างซ่อมเรียบร้อยดี
ครับ
ติดตามงานซ่อมดีครับทันใจทันเวลาเป็นที่พอใจครับ
ครับ ครับครับก็คุณพี่ใช้บริการสาขาของทางศูนย์มานานแล้วเนาะใช่ไหมพี่จำได้ไหม
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
ห้าสิบแปด
ซื้อรถบรรทุกที่นี่คันแรก
ครับถึง
แล้วก็มาเรื่อยๆถึงปัจจุบัน
ถึงปัจจุบัน โอ้ขอบคุณมากเลยครับผมก็
เพราะว่าเราเราทางทางบริษัทเราก็ซื้อรถที่นี่หลายคันแล้วครับไว้วางใจที่นี่มาเข้าที่นี่ที่เดียว
ที่นี่ ครับ ครับผมขอบคุณครับผมก็คุณพี่มีอะไรจะแนะนำทางศูนย์บริการ
ครับ ครับ
เพิ่มเติมอะไรไหมครับ
ไม่มีนะครับเพราะว่าเขาก็บริการไอ้นี่ทุกอย่างแล้วไงครบครันทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องการโทรตามลูกค้าเอารถเข้าศูนย์
อืม
บริการ แจ้งซ่อมแล้วก็มีเจ้าหน้าที่มาคอยอธิบายเราว่าพี่ระยะนี้จะต้องทำอะไรยังไงคือลูกค้าไม่ต้องไปนี่เองไงครับ มันสะดวกสบายตรงนี้ครับเยี่ยมยอด
อืม ครับมีห้าดาวให้
ครับ คะแนนเต็มห้าก็ให้เต็มคะแนนเต็มสิบก็ให้เต็มสิบครับ
โอเคขอบคุณครับครับผม
ครับผม